ที่จริงผมว่า เหมาะกับการลงทุนที่สุด
ครับ
นะครับ เมื่อก่อนในตอนที่ผมหันไปซื้อวัวเลือดร้อยนะครับ ตะเวนอยู่ประมาณเป็นเดือน
ครับ
นะครับ บางทีกำเงินไปเนี่ย บางทีเรานึกท้อเลยนะครับไปฟาร์มไหนเขาก็บอกว่าขายแล้วจองแล้วขายแล้วนะครับ
อืม
บางทีเรายังนึกอยู่ว่ามีเงินเนี่ยเราซื้อทองยังง่ายกว่าซื้อวัว แต่ถ้าตอนนี้นะครับวัวเป็นราคาที่จับต้องได้เลยนะครับเป็นราคาที่จับต้องได้ใกล้เคียงกับราคาเนื้อแล้วก็ใกล้เคียงกับความเป็นจริง
ครับ
ทุกๆตัวนะครับ ถ้าวัวที่เนี่ยผมรักทุกตัวแล้วผมก็ขายทุกตัว นะครับ รักทุกตัวขายทุกตัวนะครับ
อืมครับ
แต่เพียงแต่ว่าเราก็เลี้ยงให้สมบูรณ์พันธุ์นะครับพอเราเลี้ยงให้สมบูรณ์พันธุ์แล้วเนี่ยถ้าตัวไหนที่เป็นราคาหรือว่าจะไปส่งต่อพันธุกรรมให้กับ ทางท่านอื่นนะครับ เราก็ยินดี ที่จริงตั้งใจไว้จะให้ เป็นมรดกนะครับ เป็นมรดกแล้วก็จะเป็นมรดกทางพันธุกรรมด้วย
วัวราคาถูกที่เพชรไพโรจน์นี่จัดการกับเรื่องนี้ยังไง
นะครับสวัสดีนะครับนายไพโรจน์สาลี นะครับก็หรือฟาร์มเพชรไพโรจน์ครับซึ่งตั้งอยู่ ตำบลโคกเจริญอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีนะครับ
ครับผม ปัจจุบันนี้ ตั้งฟาร์มมานานหรือยังครับ
ปีนี้เป็นปีที่สี่
ครับ
ปีนี้เป็นปีที่สี่ครับ
จุดเริ่มต้นนี่เกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ
จุดเริ่มต้นเลยก็เดิมเลยเนี่ย คุณพ่อ เป็นพ่อค้าวัว
ครับ
นะครับเป็นพ่อค้าวัวแล้วพ่อก็เลิกไปนะครับแล้วผมก็หันไปทำธุรกิจไร่อ้อย นะครับแต่พอเวลาผ่านไปผ่านมาเห็นวัวตรงไหนก็ด้วยความผูกพัน
ครับ
นะครับด้วยความผูกพันพอไปเห็นหญ้าเห็นอะไรเงี้ยก็เลยนึกอยากเลี้ยงวัวนะครับก็เลย ที่แปลงเนี้ยเดิมเลยเป็นป่าอ้อย
ครับ
นะครับแล้วก็หญ้าวัชพืชหญ้าน่ะมันอพอมีพอสีจะขึ้นเยอะ นะครับเราก็เลยคิด
อืม
อยากจะเลี้ยงวัวก็เลย เปลี่ยนจากไร่อ้อยนะครับเป็นทดลองเป็นทดลองปลูกหญ้า นะครับปีแรกก็ปลูกปลูกแพงโกล่านะครับก็ไม่ประสบผลสำเร็จหรอกนะครับเพราะว่า เเราก็ยังไม่ได้ศึกษาเรื่ององค์ความรู้นะครับพอพอปีหลังเราก็หันไป ไปหาเกษตรอำเภอนะครับแล้วก็มาปลูกเพิ่มเติมนะครับช่วงนี้ก็มีประมาณยี่สิบไร่
ตอนที่นำวัวเข้ามาตอนนั้นเริ่มต้นกี่ตัวครับ
เริ่มต้นจากวัวลูกผสมนะครับเราเริ่มต้นจากวัวลูกผสมเลี้ยงวัวลูกผสมก่อนแต่ด้วยจังหวะนะครับจังหวะดีช่วงนั้นราคาวัวดี
ครับ ครับ
นะครับราคาวัวดีเราก็ ไปสอบถาม การเลี้ยงวัวของหลายๆฟาร์มหลายๆพื้นที่นะครับเขาก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับว่า วัวเนี่ยเวลากินมันกินเท่ากันนะครับแต่เวลาขายมันต่างกันนะครับระหว่างวัวลูกผสมกับวัวเลือดร้อยเราก็เลยได้ ทยอยขายออกแล้วก็ ตะเวนนำนำนำวัวเลือดร้อยเข้ามาแล้วก็นำมาปรับปรุงพันธุ์เพิ่มเติม
ครับ ปัจจุบันนี้มีกี่ตัวแล้วครับ
ยี่สิบเอ็ดตัวครับทั้งตัวเล็กตัวน้อยนะครับยี่สิบเอ็ดตัว
และรูปแบบการเลี้ยงการจัดการแต่ละวันนะครับ ที่นี่เลี้ยงกันยังไง
ที่นี่ก็จะเลี้ยงง่ายๆนะครับจะเลี้ยงง่ายๆก็จะมีมีลูกนะครับมีลูกมีหลานก็แต่ช่วงเช้าเลยเช้าเลยก็จะเป็นผมประมาณเจ็ดโมงผมก็จะตื่นมาหกโมงกว่าเจ็ดโมงก็จะปล่อยวัวลงแปลง นะครับจะปล่อยวัวลงแปลงแล้วก็จะมีคนงานมาหนึ่งคนนะครับคนงานเขาก็จะมาทำก่อสร้างทำอะไรภายในฟาร์มนี่แหละนะครับแล้วเขาก็จะมาช่วยเลี้ยงวัวด้วยพอสักประมาณ สิบโมง สิบโมงเช้าเราก็จะมีละอองข้าวโพด
ครับ
นะครับเราก็จะมีละอองข้าวโพดเสริมนะครับหรือว่าเรามี อาหารวัตถุดิบภายในพื้นที่พวกลำพวกอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเรามีในพื้นที่เราก็จะเอามาให้เสริม
ครับ
นะครับแต่หลักๆเลยเนี่ยเราก็จะปล่อยแปลง นะครับเช้าปล่อยแปลงไปถึงสิบโมงแล้วก็ นอนกลางวันนะครับแล้วอีกทีนึงก็จะประมาณ สามสี่ โมงเย็น ก็จะปล่อยลงแปลงแบบนี้แหละ
อืม แล้วปัญหาอุปสรรคที่พบเจอมาระหว่าง สามสี่ ปีที่ผ่านมานะครับ พี่ไพโรจน์เจออะไรไปบ้าง
ข้อดีของที่ฟาร์มนะครับผมว่า จังหวะดีนะครับผมมาอยู่ตรงเนี้ย ยังไม่เคยมี วัวเจ็บป่วยเลย
ครับ
นะครับไม่มีวัวเจ็บป่วยเลยแล้วแต่เราก็ พยายามจะติดต่อกับเกษตรอำเภอนะครับพยายามจะติดต่อกับปศุสัตว์กับเกษตรอำเภอนะครับให้เขาเข้ามาดูแล้วก็เข้ามาส่งเสริมแล้วก็ เราก็จะเน้นขอเรื่อง วัคซีนนะครับเราก็จะทำวัคซีนแล้วก็ยาถ่ายพยาธิตามที่ปศุสัตว์ส่งเสริมครับปีหนึ่งผมก็จะทำประมาณ
ครับ ครับ
สองสาม รอบครับ
ผมถามนิดนึงนะครับ การที่พี่ไพโรจน์เข้ามาเลี้ยงวัวนี่ เห็นอะไรจากเขาในการเลี้ยงวัวนี่
ด้วยความผูกพันมั้งนะถ้าถ้าใจผมนะครับผมว่าด้วยความผูกพันแต่ที่ที่ผมเลือกเป็นอเมริกันบราห์มันเลือดร้อยนะครับเพราะว่า เอ่อเห็นความอ้วน
ครับ
นะครับความสมบูรณ์พันธุ์ของเขาแล้วก็ความแข็งแรงนะครับก็เลยทำให้เรามองเห็นว่าเอ่อเราจะไม่เหนื่อยกับการบริหารจัดการ นะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างวัวออกลูกเนี่ย ที่เนี่ยก็จะจะแทบไม่มีปัญหาเรื่องวัวกินนมไม่ค่อยได้หรือเราช่วยจับเนี่ยจะน้อยมากครับที่เนี่ย
ครับ เขาบอกว่าการเลี้ยงวัวคือการลงทุน ถ้าเรามองว่าการเลี้ยงวัวคือการลงทุนเนี่ย พี่ไพโรจน์ มีการบริหารจัดการความเสี่ยงยังไงไม่ให้ขาดทุน
อย่างแรกเลยนะครับเราเลี้ยงด้วยใจรักนะครับแล้วก็
ครับ
การลงทุนนะทุกอย่างนะผมมองว่าทุกๆอย่างเนี่ยต้นทุนจะมากน้อยเนี่ยมันอยู่ที่เรามีการซื้อมาขายไป
ครับ
นะครับทุกๆตัวนะครับถ้าวัวที่เนี่ยผมรักทุกตัวแล้วผมก็ขายทุกตัว นะครับรักทุกตัวขายทุกตัวนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราก็เลี้ยงให้สมบูรณ์พันธุ์นะครับพอเราเลี้ยงให้สมบูรณ์พันธุ์แล้วเนี่ยถ้าตัวไหนที่เป็นราคาหรือว่าจะไปส่งต่อพันธุกรรมให้กับ
อืมครับ
ทางท่านอื่นนะครับเราก็ยินดี
แล้วทิศทางการบีดการพัฒนาพันธุ์ที่นี่ครับ ทิศทางของเราคือตั้งใจไว้ยังไง
เริ่มเลยนะครับทิศทางที่นี่ก็ก็ตั้งใจ จะผสมจาก น้ำเชื้อหลอดหรือพ่อวัวที่ที่เป็นแกนแชมป์มาจากต่างประเทศ
ครับ
เดิมเลยนะครับแรกๆเลยผมก็จะใช้น้ำเชื้ออย่างนั้นนะครับเป็นน้ำเชื้อแยกเพศบ้างรวมเพศบ้างนะครับซึ่งมีราคาสูง
ครับ
นะครับแต่เมื่อสามปีที่แล้วสองปีเนี่ยราคาวัวมันยังสูงอยู่นะครับเราก็ยังขายได้เราก็ยังเรียกราคาได้แต่ช่วงเนี้ยก็ก็มีการ ลดลงนะครับมีการลดลงก็อาจอาจจะหันมาใช้น้ำเชื้อ ราคาที่ถูกลงนะครับหรือเป็นน้ำเชื้อพ่อที่เป็นแกนแชมป์ในประเทศไทย
ครับ
แต่ผมจะเน้นที่ที่ตัวที่ เป็นแกนแชมป์ซะส่วนใหญ่
อืม แล้วเป้าหมายที่ของฟาร์มที่นี่นะครับเพชรไพโรจน์ฟาร์มเนี่ยตั้งใจไว้ยังไง
ที่จริงตั้งใจไว้จะให้ เป็นมรดกแล้วก็จะเป็นมรดกทางพันธุกรรมด้วย
ครับ
นะครับที่นี่เราก็เลยจะจะเหมือนกับว่าเป็นการส่งต่อพันธุกรรมเราจะมีการพัฒนานะครับเราจะมีการพัฒนาโดยจินตนาการของเรานี่แหละนะครับว่าวัวออกมาเนี่ยการบีดออกมาเนี่ยมันจะ ตรงตามจินตนาการที่เรานึกไว้ไหมนะครับแล้วก็
ครับ
ถ้าสวยหรือว่าพัฒนาการดีต่อไปนะครับก็จะตกเป็นมรดกให้กับลูกหลานนะครับแล้วก็เป็นมรดกทางพันธุกรรมให้กับคนที่อยากพัฒนาพันธุ์วัว
แล้ววันนี้พี่คิดว่าประสบความสำเร็จแล้วหรือยัง
ผมว่า ตอนนี้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเพราะว่าวัวที่เนี่ย ไม่ค่อยมีเจ็บป่วยนะครับไม่ค่อยมีเจ็บป่วยแล้วอีกอย่างหนึ่งวัวที่นี่ก็ สำเราตัวไปทางอ้วนเราก็มองว่าเลี้ยงวัวอ้วนเนี่ย เราก็มีความสุขทางใจ
ครับช่วงนี้เป็นช่วงราคาถูกนะครับวัวราคาถูกที่เพชรไพโรจน์นี่จัดการกับเรื่องนี้ยังไง
เราก็ยังไม่มีประสบการณ์นะครับถ้าให้พูดกันจริงๆเลยเราก็ยังไม่มีประสบการณ์ว่า ราคาวัวเนี่ยมันจะถูกไปถึงขนาดไหนนะครับแต่ที่นี่ก็จะมีการ ลดต้นทุนนะครับเราก็จะลดต้นทุนนะครับอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะหาวัตถุดิบ จากในพื้นที่ เอามาให้ให้กินมากขึ้นแต่ช่วงนี้เราก็ก็ลดลงนะครับโดยการที่
ครับ
เราก็ขยายแปลงหญ้านะครับปีนี้ผมก็มีการหว่านลูซี่เพิ่มนะครับมีการหว่านลูซี่เพิ่มเมื่อก่อนเลยผมก็จะมีแต่แปลงแพงโกล่านะครับบางครั้งเราก็เลยมองเห็นถึงเรื่อง
อืม
ความหลากหลายทางอาหารเนี่ยบางทีวัวก็อาจจะเบื่อเบื่อก็อยากจะไปกินประเภทอื่นก็เลยเราก็เลยขยายแปลง ขยายแปลงหญ้าขึ้นนะครับเพื่อที่จะรองรับกับการที่ว่าเราอาจจะยังไม่ขายเลยนะครับเพราะว่าราคามันถูกนะครับพอราคามันถูกลงเราก็ยังไม่ขายนะครับเเราก็จะรอราคาไปก่อนนะครับเรื่องการแบกรับต้นทุนก็เลยก็เลยจะต้องมีการบริหารจัดการเรื่องการของลดต้นทุน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ที่นี่ดีอย่างหนึ่งคือที่นี่ไม่มีปัจจัยเรื่องแรงงาน
ครับ
นะครับก็จะมีลูกหลานนะครับมีลูกเย็นๆมีหลานมาก็มาเก็บกวาดทำความสะอาดแล้วก็มาบริหารจัดการอะไรเล็กๆน้อยๆภายในฟาร์ม
ครับ
ก็ที่นี่ก็ดีอย่างหนึ่งผมบอกอยู่ว่าเพราะว่า หนึ่งเรื่องเรื่องแปลงหญ้าเนี่ยเรื่องแปลงหญ้าพอมันมีเพียงพอเนี่ยเราก็ไม่เนี่ยอย่างผมเนี่ยพอพอเลิกงานเสร็จเย็นๆผมก็จะไปตัดหญ้าประมาณรถหนึ่งเนี่ยแปลงหญ้าผมจะอยู่ตรงนี้อีกล็อกหนึ่ง
ครับ อืม
ผมก็จะไปตัดหญ้ามาเสริมให้กินตอนเย็นๆถ้าหน้าเนี้ยนะครับพอหน้าเนี้ยหญ้ามันดีหน่อยพอหน้าฝนฝนมันดีหน่อยผมก็จะตัดหญ้ามาเสริมให้ตัดหญ้ามาเสริมให้ พอวัวได้กินอิ่มนะครับเราก็นอนหลับนะครับผมบอกเลยเราก็นอนหลับเพราะว่าเราไม่ต้องเดือดร้อนว่าเช้ามาเราจะต้องตื่นไปตัดหญ้า
ครับ
ไกลๆต้องไปหาวัตถุดิบ คือเรามีแปลงหญ้าเราก็ ง่ายขึ้น
ครับ
นะครับง่ายขึ้นผมบอกเลยว่าถ้ามือใหม่นะครับผมบอกเลยก่อนจะเลี้ยงวัวเนี่ยให้นึกถึงแปลงหญ้าไว้ก่อนนะครับไม่ไม่ต้องกังวลนะครับว่า
อืม
แปลงหญ้าที่เราปลูกเนี่ยมันจะไปเปลืองเนื้อที่หรืออะไรนะครับ
ครับ
เอ่อเราคิดถึงว่าเราปลูกหญ้าแล้วเนี่ยเราไม่เปลืองเวลาแน่นอนครับเพราะเรามีพันธุ์หญ้ามีหญ้าให้วัวกินแน่นอน
ครับ ครับ แล้วหลายคนเขาบอกว่า พอยึดอาชีพเลี้ยงวัวปั๊บเนี่ยเขาบอกว่า จะไม่มีเวลาไปที่อื่นเลย จะขลุกอยู่กับวัวอย่างเดียว ไม่มีเวลาที่จะไปทำธุระเลยจริงไหม
เออไม่จริงนะครับสำหรับที่ผมที่ผมเนี่ยผมทำไร่ด้วยนะครับทำไร่อ้อยนะครับแล้วก็เอ่อรับเหมานะครับรับเหมาก่อสร้างขุดดินเลี้ยงวัว
ครับ
พอวัวลงแปลงหญ้าแล้วนะครับ เราไม่ต้องห่วงเลยกังวลอย่างเดียวนะครับเนี่ยสถานที่ล้อมกลัวจะไปเข้าของพื้นที่เพื่อนบ้านใกล้เคียงแค่นั้นเองนะครับล้อมให้ดีอย่างเดียวนะครับล้อมให้ดีอย่างเดียวเราก็มีแปลงหญ้านะครับพอมีแปลงหญ้าแล้วเนี่ยเราไปไหนไปเลยนะครับเพราะว่า
อ๋อ
วัวเป็นสัตว์ที่ หากินเองได้นะครับเวลาร้อนก็ลงน้ำหากินน้ำเองได้นะครับเพียงแต่ว่า
ครับ
มีแปลงหญ้าแล้วก็มีสระน้ำไว้ให้เพียงพอแค่นั้นเองครับ
อืม นี่คือการบริหารจัดการ อยากเลี้ยงวัวให้สบายก็ต้องทำแบบนี้แหละ
ใช่แล้วครับเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้สำคัญเลยผมบอกเลยว่าตัดใจให้ได้นะครับตัดใจให้ได้ในการปลูกหญ้านะครับในการปลูกหญ้าเนี่ยจะเป็นห้าไร่ก็ได้
<laughs> ครับ ครับ
สิบไร่ก็ได้ผมบอกเลยนะครับว่า บริหารเพียงพอกับเราลงทุนกับวัวนะครับเพราะถามว่าวัวเนี่ยถ้าถ้ามันอ้วนนะครับมันก็สวยทุกตัวแหละ
อืม
นะครับแต่ถ้าเมื่อใดที่วัวมันขาดอาหารแล้วมันผอมเนี่ยมันก็จะดูไม่สวยในสายตาของเราแล้วราคามันก็อย่างว่าแหละครับพอวัวไม่สวยของไม่สวยนะใครก็ใครก็ไม่ไม่อยากได้ไปเลี้ยงต่อไม่อยากไปได้เป็นเป็นพันธุกรรมต่อยอดเลยเนาะ
ครับ ครับ โรงเรือนนะครับของเพชรไพโรจน์ฟาร์มนะครับ สร้างมาสี่ปีแล้ว ไม่มีมุ้งเลยที่นี่ลมโฟดีแล้วครับที่นี่
ใช่ครับ ไม่มีมุ้งคือเดิมเลยเนี่ยที่ที่เราไม่มีมุ้งเนี่ยเพราะว่าเราเข้าไปศึกษาเราเข้าไปอ่านดูเขาบอกว่า
ครับ
วัวอเมริกันบราห์มันเนี่ยมันทนต่อแมลงนะครับทนต่อแมลงและทนต่อโรคนะครับเราก็เลยทดลองดูว่าถ้าเราไม่กางมุ้งเนี่ยวัวจะอยู่ได้ไหมภายในหนึ่งปีนะครับแต่หน้ายุงก็ก็มีบ้างนะครับก็มีนะครับแต่ที่นี่ลมโชยก็มีแต่งัวก็จะยุบยุบไปนิดนึงนะครับถ้าจะให้ดีเลยถ้าเกษตรกรลงทุนได้ก็ลงทุนกางมุ้งนะครับแต่ผมมองว่าถ้าไม่จำเป็นนะครับก็ไม่ต้องกางนะครับเพื่อเพื่อที่เป็นการลดต้นทุน
อืม ไปดูข้างในกันครับ นี่เป็นคอกมาตรฐานเลย
ครับ
นะครับ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นคอกรวมนะครับเวลาเวลาเวลาเราปล่อยเข้าไปก็จะรวมหมดแต่ฝั่งนี้เราก็กำลังเริ่มทยอยแยกแต่ก็ยังไม่เสร็จดีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องย้าย
อืม
หญ้าออกไปข้างนอกนะครับเราตอนนี้เรายังขาดสถานที่อยู่เรื่องการ
ครับ
ก่อสร้างสร้างห้องน้ำสร้างอะไรสำหรับแขกใครไปใครมานะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งของลูกวัวที่เกิดใหม่นะครับที่นี่ก็จะแยกวัวแค่ไม่เกินสิบวัน
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าวัวที่เนี่ยเดินแปลงไม่ไกล
ครับ
นะครับเดินแปลงอยู่ในพื้นที่แล้วก็วัวก็จะแข็งแรงง่ายนะครับเพราะว่าปล่อยปล่อยไปโดนแดดบ้างปล่อยไปโดนลมบ้างอะไรอย่างเงี้ยวัวก็จะแข็งแรงไวนะครับเราก็จะมีล็อกแยกอยู่ประมาณสักสี่ล็อกนะครับเพื่อที่จะรองรับกับวัวออกลูก
ครับ อืม ครับ แนะนำตัวใหญ่หน่อยครับ ทำไมถึงซื้อเข้ามา
เอ่อ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวชุดแรกที่เหลือจากวัวลูกผสมที่ซื้อมาที่ซื้อมาครับตัวอื่นขายไปหมดตัวเนี้ย
อ๋อ ครับ พี่ไพโรจน์ยืนใกล้ๆเขาหน่อย
ตัวเนี้ย
สูงเท่าไหร่พี่
ตัวเนี้ยสูงน่าจะร้อยหกเพราะว่าผมสูงร้อยหกสิบสอง
พี่สูงเท่าไหร่ ครับ
นะครับตัวเนี้ยสูง
ดูดูดูก่อน
นะครับตัวนี้สูงใหญ่นะครับตัวเนี้ยเกิดจาก
ร้อยเจ็ดขึ้นได้ไหมเนี่ย
ผมว่าน่าจะถึงนะน่าจะใกล้
ผมก็ร้อยเจ็ดสิบสองแล้วนะเนี่ย นะครับสูงท่วมหัวผมแล้วเนี่ย
แต่ตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ใครเห็นใครก็ชอบ
ครับ
ใครเห็นใครก็ชอบ
เป็นหมายถึงว่าเป็นลูกผสมชุดสุดท้ายที่เลี้ยงลูกผสม
ใช่
อ๋อ
ใช่ครับเป็นตัวสุดท้ายเลยที่ เอ่อเราขยักไว้ที่เราขยักไว้ครับเพราะว่าตัวอื่นเนี่ยเราพอเราได้ราคาเราก็ส่งต่อได้ราคาเราก็ส่งต่อตัวนี้ก็เลยจะเก็บไว้ขยายพันธุ์เพื่อที่จะทดลองดูจะทดลองดูครับก็
อืมครับ ครับ เฟรมใหญ่มากนะครับ เขาเป็นวัวที่ติดกระทบมาเนาะ
ใช่ครับ
นะครับ แต่ว่าโครงสร้างเขาใหญ่มาก
แม่นี้ก็เป็นเป็นวัวนำเข้า
ครับ
แม่เขาเป็นตัวเขาเองเป็นลูก ซี วาย นะครับ ตัวเขาเองเป็นลูกซี
อืม
วาย ศูนย์เก้าหก นะครับ แล้วก็ ตัวลูกก็เป็นรีแกนตองหนึ่ง
ครับ
ตัวนู้นก็ลูกรีแกนตองหนึ่งเหมือนกัน
อ๋อ
นะครับที่นี่จะผสมวัวจะผสมทีละล็อตครับ
ครับ
สมมติว่าพ่อเนี้ยก็จะพ่อเนี้ยทั้งห้าตัวหกตัว
ตัวนี้กี่วันแล้วพี่ตัวนี้
ตัวนี้ได้สี่
สี่วัน
สี่วันห้าวันวันนี้ครับห้าวัน
โอ้ทำไม รังนมเขาใหญ่จังเลยอะ น้ำนมแม่นี้น่าจะดีมากเลยเนาะ
ใช่ครับมันออกนมไหลย้อยเลยแม่นนก็น้ำนมดี
โอ้ครับ
แม่นนก็น้ำนมดี
มีเคล็ดลับไหมหรือว่าเป็นเพราะอะไรครับ
เออผมว่าความสมดุลความสมบูรณ์ของแม่วัวเขานี่แหละ
ครับ
นะครับจะเป็นปัจจัยหลักในการ สร้างน้ำนมนะครับถ้าถ้าวัวกึ่งไปทางอ้วนเนี่ยผมสังเกตดู นมวัวจะไม่ค่อยยุบ แต่ถ้าผอมๆเนี่ยลูกกินนมแป๊บเดียวก็หมด ลูกกินนมแป๊บเดียวก็หมดนะครับที่นี่ก็เลยจะจะพยายามเสริมเรื่องหญ้านะครับเสริมเรื่องหญ้าเนี่ยพยายามให้กินตลอดให้แทะเล็มแล้วก็เย็นๆก็จะมีหญ้าให้กินอีก
อืม ครับ
นะครับภายในพื้นที่นะครับผมบอกเลยนะครับเกษตรกรหาภายในพื้นที่เลยครับพวกเปลือกกล้วยเอยจากจากแม่ค้าขายกล้วยทอดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
บางทีผมก็จะไปติดต่อไว้เขาก็ให้มาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม นะครับ มีวัตถุดิบอะไรในพื้นที่นะครับ เราก็มาให้เขาได้เนื่องจากหนึ่งค่าน้ำมันค่าขนส่งไม่แพงมาก
ใช่ ที่ได้กินกันทั้งเปลือกขนุนเนาะ เปลือกขนุนอะไรต่างๆอย่างเงี้ยที่เขาทำเขาแม่ค้าแกะมาขายเงี้ยผมก็เหลือก็เขาก็เอามาให้
อ๋อ ครับ
ส่วนใหญ่เขาก็จะเอามาให้เขาก็จะโทรบอก
ครับ
หลวงโลดมีเศษอาหารเหลือนะมีเศษอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไปเอา
ถ้ามือใหม่เขากำลังคิดว่าจะเลี้ยงวัวนะครับ ฝากถึงมือใหม่หน่อยครับ วัวราคาถูกๆแบบนี้น่าเลี้ยงไหม
ที่จริงผมว่า เหมาะกับการลงทุนที่สุด
ครับ
นะครับเมื่อก่อนในตอนที่ผมหันไปซื้อวัวเลือดร้อยนะครับ ตะเวนอยู่ประมาณเป็นเดือน
ครับ
นะครับบางทีกำเงินไปเนี่ย บางทีเรานึกท้อเลยนะครับไปฟาร์มไหนเขาก็บอกว่าขายแล้วจองแล้วขายแล้วนะครับบางทีเรายังนึกอยู่ว่ามีเงินเนี่ยเราซื้อทองยังง่ายกว่าซื้อวัว
อืม อืมครับ
นะครับแต่ถ้าตอนนี้นะครับวัวเป็นราคาที่จับต้องได้เลยนะครับเป็นราคาที่จับต้องได้ใกล้เคียงกับราคาเนื้อแล้วก็ใกล้เคียงกับความเป็นจริง
ครับ อืม
นะครับผมก็เลยมองว่าถ้าใครนะครับที่คิดว่าไม่เดือดร้อนนะครับหรืออยากจะ
ครับ
ลองความท้าทายนะครับในการบริหารจัดการฟาร์มในการเลี้ยงวัวผมบอกว่า เหมาะที่สุดนะครับตอนนี้เพราะว่าราคาวัวมันถูกแล้วก็น่าจับต้องนะครับถ้าวันใดวันหนึ่งราคามันพลิกกลับขึ้นมานะครับเราก็เหมือนกับว่า
ครับ
เราได้ออมเงินไว้ในตัว
ครับ แล้วพี่คิดว่าอาชีพการเลี้ยงวัวเนี่ย เป็นอาชีพที่มั่นคงไหม
ผมมองว่าเป็นอาชีพที่ส่งต่อนะครับตั้งแต่รุ่นรุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรามาแล้วนะครับเพราะว่าวัวเนี่ยมันเป็นสัตว์ล้มลุก
ครับ
นะครับมันก็มีทั้งตัวสวยตัวไม่สวยนะครับแล้วก็มันมีหลากหลายในการพัฒนาพันธุ์อย่างผมเนี่ยเองเนี่ยคุณพ่อก็ก็เป็นพ่อค้าวัวเป็นนายฮ้อยทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้มาก็เคยได้มาจากวัว
ครับ
นะครับแล้วก็หันมาทำไร่นะครับแล้วผมก็ย้อนกลับไปเลี้ยงวัวอีกนะวันนี้ผมก็ย้อนกลับไปเลี้ยงวัวอีกก็ก็ด้วยความรักผมคิดว่าอาชีพนี้ไม่น่าจะห่างหายไปจากสังคมไทยครับ
ครับผม ฝากถึงคนที่กำลังท้อแท้นะครับ
ให้กำลังใจนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงวัวนะครับแล้วก็ คิดถึง ข้อดีและข้อด้อยของวัวแค่นั้นเองนะครับตอนนี้ถ้าถ้าพูดถึงสถานการณ์นะครับถ้าเรายังไม่เดือดร้อนนะครับวัวเราเนี่ย
ครับ
ไม่มีข้อด้อยอะไรหรือไม่มีข้อเสียหรือเราไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินนะครับก็ฝากให้อดทน
ครับ
นะครับเหมือนเหมือนเหมือนเราทำไร่แหละครับเราทำไร่เราก็ต้องรอระยะเวลาเหมือนกันนะครับการเลี้ยงวัวก็เหมือนกันนะครับก็ฝากให้อดทนนะครับคิดว่าน่าจะผ่านพ้นไปได้นะครับ
ครับผม ถ้าสมมุติว่าคนที่ติดตามคลิปนี้แล้วนะครับ ดูเพชรไพโรจน์ฟาร์มแล้วอยากจะมาขอแบ่งวัวไปเลี้ยงนะครับ ที่นี่มีแบ่งไหมครับ
ที่นี่มีแบ่งครับแบ่งทุกตัวนะครับรักทุกตัวแล้วก็แบ่งทุกตัวนะครับแต่ก็ก็ ราคาก็สมเหตุสมผล
ครับ
นะครับก็ก็มาดูก่อนนะครับว่าชอบตัวไหนนะครับเพราะว่าที่นี่จะเน้นเรื่องเอ่อการต่อยอดกรรมพันธุ์นะครับการต่อยอดกรรมพันธุ์ของทางสายพ่อแล้วก็สายแม่
ครับ
นะครับและส่วนที่เหลือตัวที่ไม่ได้ขายก็จะเก็บไว้ให้ลูกนะครับเก็บไว้ให้ลูกไว้ให้ลูกให้หลานต่อยอดนะครับตอนนี้ผมก็บริหารจัดการเรื่องแปลงนะครับเพื่อที่จะให้เด็กๆได้ดูว่าการบริหารจัดการแปลงเป็นอย่างไรอย่างนี้นะครับแล้วเราก็จะทยอยเลี้ยงไว้ตัวไหนที่เหลือเราก็เลี้ยงตัวไหนที่
อืม
ถูกใจหรือคนที่จะเอาไปต่อยอดทางกรรมพันธุ์ที่ชอบสายพันธุ์ต่างๆก็มาเลือกได้ครับ
ครับผม ฝากช่องทางติดต่อหน่อยครับ
ติดต่อได้ที่เพชรไพโรจน์ฟาร์มนะครับมีเพจเพชรไพโรจน์ฟาร์ม
ครับ
มีเบอร์โทรก็เป็นเบอร์ของผมเองนะครับก็ศูนย์ แปด ห้า สอง หนึ่ง ห้า แปด สอง สอง หนึ่งนะครับก็โทรได้ตลอดนะครับแต่ก็อาจจะยุ่งๆนะครับเพราะว่า ทำหลากหลายอาชีพนะครับ
มาเยี่ยมชมฟาร์มนี้ได้ไหม
ได้เลยครับยินดีเลยนะครับที่นี่เปิดให้ชมตลอดนะครับเปิดให้ชมตลอดนะครับมีหญ้าเขียวขึ้นมีสถานที่แล้วก็ลมโชยนะครับแล้วก็ ที่นี่มีมีรีสอร์ทให้รับรองนะครับสำหรับคนที่มาเที่ยวชมฟาร์มนะครับเรามีรีสอร์ทให้พักฟรี
ครับผม
นะครับ
ครับ วันนี้ต้องขอบคุณพี่ไพโรจน์นะครับ ที่มาแนะนำมาแชร์นะครับ สาระการเลี้ยงวัวนะครับ ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้รับชมกันนะครับ ใครที่อยากจะติดต่อที่ฟาร์ม หรืออยากจะขอแบ่งวัวที่ฟาร์มก็ติดต่อได้เนาะเดี๋ยวผมจะ
ครับ
ปักลิงก์นะครับ หรือว่าเพิ่มเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ